สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักเรียนหญิงฉีดไฟเซอร์จู่ๆวูบหมดสติเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีผู้คนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากหลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปว่าตนเองนั้นได้ไปดื่มมาพอเช้าวันต่อมาได้ไปฉีดไฟเซอร์งานนี้เกิดวูบต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลด่วนโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่านี่แหละครับกินเบียร์ตอนกลางคืนแล้วมาฉีดวัคซีนฉีดได้ห้านาทีวูบลงกับพื้นดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเพื่อนผมเป็นไปแล้ว แฮชแท็กวัยรุ่นไฟเซอร์อย่างไรก็ระวังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ